สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะวันนี้มาเจอกันในช่วงของวันจันทร์วันนี้นะพี่นะวันนี้ผมอาจจะ ลงพระน้อยหน่อยนะแล้วตอนบ่ายนี้ไม่แน่ใจว่า จะได้ลงพระ หลักร้อยหรือเปล่านะครับผมนะอันนี้ก็ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับพี่นะพอดีว่าวันนี้เดี๋ยวนัดช่างเข้ามาทำที่บ้านนะฮะเดี๋ยว ผมจะเริ่มจากองค์แรกกันเลยนะฮะ องค์แรกนี่เป็น พระท่ากระดานนะพี่นะพระท่ากระดาน พระท่ากระดานเขียนลวดมานะองค์นี้เป็นองค์สุดท้ายแล้วนะที่ผมมีนะฮะ เลี่ยมเงินสวยๆเลยนะ สนใจทักเข้ามานะพี่นะสนใจทักเข้ามาไม่แพงนะฮะชุดนี้นะแล้วก็มีหลวงพ่อเงินจำนวนหนึ่งนะ หลุดมัดจำนะเอาพระหลุดมัดจำรู้สึกจะมีองค์นั้นนะ หลวงปู่ทวดนะอันนี้สมเด็จนะเนื้อเน่าๆเลยหลังเป็นสังขยาเลยนะ เนี่ยใครที่ชอบสมเด็จแบบ ดูง่ายๆจบๆนะต้องแบบนี้เลยนะ ฮะ ต่อไปนะครับผมนะเป็นหลวงพ่อเงินโอ้โหองค์นี้ผมบอกเลย ผมแนะนำนะใครที่ดูหลวงพ่อเงินไม่เป็นนะผมแนะนำให้เก็บ หลวงพ่อเงินสไตล์นี้ไว้เลยนะไม่แพ้แน่นอนนะพี่นะแบบนี้นะ เก็บแบบนี้ยังไงก็ชนะนะยังไงก็ชนะ เอา 2,000 เนี่ยองค์เนี้ยนะ เอา 2,000 ดูง่ายๆแบบนี้ เกล็ดก็ดีลายมงลายมุ้งนะทั้งองค์นะฮะพระทุกรายการนะครับผมจัดส่งวันนี้นะฮะ พระทุกรายการผมจัดส่งวันนี้นะ องค์นี้ยังอยู่นะ วันนี้ผมรีบหน่อยนะช่วงเช้านะพอดีผมนัดช่างเข้ามา ทำบ้านแล้วก็ทำแท่นวางออฟฟิศหมายถึงว่า ออฟฟิศผมเนี่ยเดี๋ยวมันใกล้จะเสร็จแล้วมันต้องยกมาวางนะเป็นน็อกดาวน์นะ อันนี้เป็นงานะฮะรับประกันงาแท้แน่นอนนะ หลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพนะ พระสวยเลยนะ แกะลึกนะ แกะลึกๆเลยช่างมาที่บ้านแล้วนะ หมาเริ่มเห่าแล้วนะ นี่ อันนี้แท้ดูง่ายเลยพี่ วัดทอง เอ้ยวัดอนงนะวัดอนงเนี่ย เมกสิทธิ์นะ หล่อแบบชัดเจนเลยนะ ดูก็รู้เลยว่าเป็นหล่อนะอย่างเงี้ยนะ สวยแล้วดูง่ายนะ อย่างเงี้ยเอา 1,400 นะเอา 1,400 นะอย่างเงี้ยเอา 1,400 บาทนะ อันนี้เอา600นะพี่นะ อันนี้เอา600 บาทนะ อันนี้เป็นพุงป่องนะหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่านะ อันนี้คือเก่าจัดเลยอันนี้เป็นพระพุทธนะพี่นะแกะเป็นรูปพระพุทธนะ แต่เก่ามากเลยนะ อันนี้เป็นงานะฮะรับประกันงาแท้ทุกชิ้นนะผมบอกก่อนนะ พวกงาเนี่ยผมรับประกันเลยนะถ้าซื้อไปแล้วเป็นเรซินเนี่ยนะเอามาคว้างใส่หน้าผมได้เลยพี่ เก่ามากนะอันนี้นะเก่ามาก นี่ดูฮะลายงาขึ้นชัดเจนอยู่แล้วนะ สวยๆเลยนะ เสือ อันนี้เป็นหลวงพ่อนกวัดสังกะสีนะ หลวงพ่อนกวัดสังกะสีเขี้ยวเต็มนะฮะเขี้ยวเต็ม เขี้ยวเต็ม เอา 2,200 นะเอา 2,200 ราคานี้ไม่ลดนะครับผมนะเศษ200ก็ไม่ลดนะครับพี่ ผมรับประกันได้ฮะใครซื้อได้ 2,200 เนี่ยเอามาขายผมได้นะ เขี้ยวเต็มแบบนี้นะ หลวงพ่อแพรนะ ดูง่ายๆนะอย่างเงี้ยนะเอา 1,800 นะเอา 1,800 นางกวักเนี่ยแท้ดูง่ายนะพี่อันเนี้ยงานะอันนี้เอา 2,000 เอา 2,000 กำไรไม่ได้เท่าไรเลยนะฮะ ตัวจริงเสียงจริงเล่นราคา 2,000 นี่โอ้โหถือว่าถูกสุดแล้ว นางพญานะพิษณุโลกนะ เนี่ยเอา 800 ดูเอานะเม็ดลงเม็ดแร่เนี่ยโอ้โหทั่วองค์พี่นะทั่วองค์ พิมพ์ขี้ตานะ องค์นี้เอา 1,200 บาทนะ นี่ พระจัดๆเลยนะอย่างเงี้ยนะ 1,200 บาทนะ ขออนุญาตนะวันนี้ผมอาจจะไปไวนิดนึงนะฮะอันนี้นิยมนะนิยมนะองค์นี้เอา 1,000 บาทนะพี่นะ เอา 1,000 บาทเดี๋ยวเรามีพระ หลุดอะไรนะเรื่องหลุดมัดจำนะอ่ะเดี๋ยวดูจากองค์นี้ก่อนนะไม่ได้ให้ดูชื่อพี่เขานะ อันนี้หลุดมัดจำ ผมได้มัดจำมาแล้วนะอันนี้หลุดมัดจำนะฮะ นี่ดูนะ หลุดมัดจำไม่ได้อยากขายด้วยนะสังวาน2เส้นเลยนะ นี่สังวาน2เส้นเลย องค์นี้เอา 3,500 นะเอา 3,500 นะองค์นี้นะ องค์นี้เอา 3,500 บาท นะเอา 3,500 บาท อ่ะองค์นี้ผมได้มัดจำมาแล้ว ทุกองค์เนี่ยผมได้มัดจำมาหมดนะ องค์นี้เอาไวๆนะพี่นะเอาไวๆนะผมเอา 2,500 บาทนะ เอา 2,500 บาทนะ2500นะเลี่ยมเงินนะ เลี่ยมเงินนะ องค์นี้ผมขายไปทั้งหมด 4,000 นะ ผมเอา 2,500 นะเพราะเขามัดจำผมมา 1,000 แล้วเขาค้างผมไว้ 3,000 นะแต่ผมเอา 2,500 บาท นะเอา 2500 นะ อันนี้ก็ องค์นี้เอา 3,000 องค์นี้เอา 3,000 มัดจำมาแล้ว 1,000 นะ นี่องค์นี้เอา 3,000 มัดจำมาแล้ว 1,000 วันนี้ผมเน้นให้ดูแบบง่ายๆนะพี่นะเน้นให้ดูพระแบบ ดูง่ายๆนะเอา 3,000 บาทนะ ผมอาจจะใช้เวลารวดเร็วหน่อยนะ องค์นี้จะเป็นพระถูกนะองค์นี้เอา 1,000 บาทนะ องค์นี้ 1,000 บาท ผมขายเข้าไป 1,200 นะอันนี้มันเป็นพระย่อยๆนะ 1,200 นะเขามัดจำมาแล้วนะ200 บาทนะผมก็เลยเอา 1,000 นะเอา 1,000 นะ องค์สุดท้ายแล้วนะ วันนี้อาจจะไวนิดนึงเคลียร์พระ ที่มัดจำด้วยนะ องค์นี้ก็เอา 3,500 บาทนะราคานี้งดต่อนะครับพี่นะ งดต่อจริงๆนะ นี่ เอา 3,500 บาทคนซื้อเนี่ยเขาเป็น แต่เขา ผมเจอเยอะครับประเภทแบบ สั่งผมไว้5 องค์ 10 องค์แล้วหายไปเนี่ยผมเจอเยอะนะเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วนะทุกวันเนี่ยนะ ผมถึงมองเกมลูกค้าออกนะว่าบางคนพูดออกมาเนี่ยลักษณะไหนเนี่ยจะจบไม่จบผมรู้เลยว่าถ้าจองผมเยอะ แล้วขาดการส่งขาดการผ่อนเนี่ยผมรู้เลยว่ายังไงก็ เชิดผมก็แล้วกันนะรู้อยู่แล้วนะ อย่างเงี้ยนะ 3,500 บาทฟอร์มองค์นี้โคตรสวยเลยนะ เนี่ยกับ2องค์นี้นะผมบอกเลยนะขายไม่ได้นะผมไปต่อได้ไกลนะผมบอกเลยนะ ไปต่อได้ไกลยิ่งตอนนี้จะทำออฟฟิศแล้วนะให้ลูกค้ามาดูพระที่บ้านด้วยนะยิ่งต้องการพระอยู่กับตัวมากขึ้นใหญ่เลยตอนนี้นะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับหรือสนใจพระเครื่องชุดนี้อาจจะไปไวๆสักเล็กน้อยนะแล้วก็อาจจะมีพระลงไม่เยอะนะแต่จริงพระที่บ้านเนี่ยเยอะนะแต่ว่าผมวันนี้ผมสะดวกเท่านี้ก่อนนะเอาไว้ให้ท่านได้ชมนะใครสนใจก็สามารถติดต่อเพชรพิจิตรด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ